สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายชวนคุยแล้วก็สรุปเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องวันพีชในตอนที่ 1056 ชื่อตอนว่า Crossguild เนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังสนุกแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยนะครับกับความลับหลายๆอย่างที่เริ่มกำลังจะเปิดเผยออกมาและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดฉากมาที่นครบุปผาหลังจากที่งานเลี้ยงสิ้นสุดลงและหลังจากการขับไล่ผู้มาเยือนจากต่างแดนออกไปได้นะครับเหล่าก้าปอกดาบแดงต่างก็กำลังพักรักษาตัวกันอยู่ทุกคนก็กำลังตื่นตกใจกับสภาพของไลโซและก็ชิโนบุที่โดนสูบนะครับสารอาหารไปจนร่างกายซูบผอมเหลือแต่กระดูกเลยดูราวกับว่าทั้งสองคนถูกวิชาปีศาจยังไงอย่างนั้นเลยทุกคนนะครับพูดถึงเหตุการณ์การปะทะกันที่ผ่านมาว่าสิ่งที่เรียวคุกิวพูดมาก็นับว่ามีเหตุผลเพราะว่าตลอดที่ผ่านมาประเทศวาโนะอยู่รอดปลอดภัยดีเป็นเพราะว่าบารมีของไคโดที่ทำการปกป้องประเทศวาโนะไว้คิเอมอนก้มหัวขอโทษขอโพยทุกคนนะครับเพราะว่าตัวเขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้อยู่ร่วมต่อสู้กับทุกคนเพราะไปอยู่ดูแลโอซุรุภรรยาของเขาหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เจอกันมากว่า 20 ปีแต่ก็ไม่มีใครว่าอะไรคิเอมอนนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยก็จบลงด้วยดีสามารถไล่ศัตรูออกไปได้และก็ความกล้าหาญของโมโมโนสุเกะที่ทำให้เนโกะมามุชิรู้สึกปลื้มปิ่มเป็นอย่างมากนะครับเนโกะมามุชิพอได้ยินถึงเรื่องคุณโอซุรุก็ถามคิเอมอนไปนะครับว่าเธอเป็นยังไงบ้างตามประสาคนคิเอมอนก็เลยเล่าให้ทั้งหมดฟังว่าเมืองโอเคโบเละที่โอซุรุอยู่ก็โดนเผานะครับหน้าของโอซุรุก็โดนไฟลวกด้วยแต่ว่าก็ยังดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมากพอคิเอมอนได้พูดถึงภรรยาของตัวเองแบบนี้ก็อดไม่ได้ที่จะชมว่าโอซุรุนะครับก็ยังสวยไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าเวลาจะผ่านมากว่า 20 ปีแล้วก็ตามทำให้อินุอาราชิที่ฟังอยู่ถึงกับทนฟังไม่ได้ว่าการอวยภรรยาตัวเองออกหน้าออกตาแบบนี้แม้แต่เขานะครับที่เป็นหมาก็ยังไม่อยากจะฟังเลยนะเฟ้ยส่วนเนโกะมามุชินะครับก็ได้แต่หัวเราะชอบใจคิคุเองก็หัวเราะนะครับด้วยความเอ็นดูในความน่ารักของคู่สามีภรรยาคู่นี้ต่างจากไลโซที่ตัวเองนอนตัวแห้งอยู่กับรู้สึกอิจฉาที่ตัวเองไม่เคยเป็นที่ชื่นชอบในหมู่ผู้หญิงแบบคนอื่นเขาบ้างถึงกับพูดบ่นออกมาทุกคนที่ได้ยินไลโซบ่นนะครับถึงกับตะโกนออกมาว่าเป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะเฟ้ยก่อนที่จะเป็นห่วงเรื่องนั้นน่ะเพราะสภาพของไลโซตอนนี้ดูน่าเป็นห่วงกว่าจริงๆตัดกลับมาที่แครอทที่กำลังสนุกสนานกับงานฉลองพร้อมกับของกินในมือ ตัวเธอนะครับถูกเนโกะมามุชิแล้วก็อินุอาราชิเรียกเข้าพบอย่างกระทันหันพอทั้งสองเห็นแครอทเข้ามาก็บอกกับเธอไปว่าโอ้มาแล้วหรือแครอทจากนี้เนี่ยจะให้เธอเป็นราชาของประเทศโมโคโมะเผ่ามิงนะแครอทที่เป็นเด็กสาวอารมณ์ดีอยู่แล้วนะครับก็ตอบกลับด้วยความตื่นเต้นว่าราชาเหรอคะโอ้เย่ได้เลยแล้วก็เหมือนกับว่าตัวเธอคิดได้ว่าสิ่งที่เธอเพิ่งตอบรับไปเป็นเรื่องใหญ่นั่นก็คือการขึ้นเป็นราชาของเผ่ามิงเลยแครอทตะโกนออกมาด้วยความตกใจว่าจะให้เธอเป็นจริงๆนะเหรอนึกว่าล้อเล่นซะอีกเนโกะมามูชิแล้วก็อินุอาราชิก็ได้อธิบายต่อไปว่าพวกเขาทั้งสองตัดสินใจที่จะอยู่ต่อที่วาโนคุนิเพื่อที่จะปกป้องท่านโมโมโนสุเกะเนโกะมามูชินะครับอธิบายเสริมว่าเป็นเพราะว่าแครอทคือคนที่ได้ออกมาผจญที่โลกภายนอกร่วมเดินทางไปกับพวกลูฟี่สักระยะหนึ่งประสบการณ์ที่แครอทมีต้องเป็นประโยชน์ต่อประเทศแน่ๆแล้วต่อไปนะครับจะต้องเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อยุคสมัยใหม่ของเผ่ามิงแครอทที่ได้ยินดังนั้นก็ยังคงไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าจะเป็นไปได้เพราะว่ามีคนที่เก่งกาจกว่าเธอมากมายแล้วอยู่ๆก็มีเสียงหนึ่งนะครับพูดขึ้นมาเพราะแบบนั้นไงล่ะจึงต้องเป็นหน้าที่ของเราในการปกป้องประเทศเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกและคนที่พูดก็คือเหล่าสามทหารเสือผู้ที่เคยเป็นบริวารของอินุอาราชินั่นเองแล้ววันด้านะครับก็เลยพูดเสริมไปว่าเธอจะช่วยแครอทด้วยอีกแรงหนึ่งและหนึ่งในสาเหตุที่ทั้งสองคนนะครับทั้งอินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามุชิเลือกแครอทนั่นก็เป็นเพราะว่าแครอทได้รับสืบทอดเจตนารมณ์แล้วก็หัวใจมาจากเปโดนั่นเองภาพตัดกลับมาที่ปราสาทโชกุนสุกิยากิได้เปิดเผยตัวตนกับโมโมโนสุเกะและฮิโยริสุกิยากิตั้งใจที่จะขอโทษแล้วก็ขอบคุณทั้งสองคนที่เป็นผู้กอบกู้วาโนคุนิมาได้ทั้งสองคนนะครับก็ร้องไห้ดีใจมากเพราะว่าคิดว่าครอบครัวของพวกเขาเนี่ยตายไปหมดแล้วการเปิดเผยตัวตนของสุกิยากิกลับไม่ทำให้ทุกคนแปลกใจเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าทุกคนต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้มีใครอยากที่จะถามทั้งคิคุเดนจิโร่แล้วก็คาวามัตสึเพราะว่าถ้าเจ้าตัวนะครับไม่ได้บอกก็คงต้องมีเหตุผลเพราะชายที่ทำตัวแปลกสวมหน้ากากเทนงูตลอดเวลาเนี่ยแบบนี้ต้องไม่ใช่ช่างตีดาบธรรมดาธรรมดาแน่นอน มีเพียงคีเอมอนนะครับคนเดียวที่รู้สึกตกใจมากแบบสุดๆสุกิยากิได้แจ้งต่อทุกคนไปว่าหลังจากนี้ตัวเขาอยากจะขอเกษียณตัวเองอย่างเงียบๆโดยที่ประชาชนไม่รู้ให้ยุคสมัยใหม่เป็นเรื่องของทุกคนส่วนตัวเขาเนี่ยจะขออยู่แอบช่วยอยู่เบื้องหลังคีเอมอนที่ได้ยินดังนั้นก็ดีใจมากเพราะว่าการที่สุกิยากิยังไม่ตายก็เหมือนกับว่าโมโมโนสุเกะมีกำลังเสริมที่ยิ่งใหญ่มาช่วยเขาอีกแรงหนึ่งตัดกลับมาที่ทางกลุ่มลูฟี่ที่กำลังนั่งคุยกันโรบินได้บอกความจริงกับทุกคนไปว่าประเทศนี้นะครับมีอาวุธโบราณพูตันอยู่แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้เห็นกับตาหรอกนะแฟรงกี้ที่ได้ยินถึงกับตกใจเลยว่าของแบบนั้นเนี่ยมันมีจริงๆด้วยอย่างนั้นหรือไม่น่าเชื่อเลยจริงๆโรบินก็เลยถามลูฟี่ไปว่าอยากจะได้พูตันอาวุธโบราณที่มีชื่อของเทพเจ้าหรือเปล่าล่ะลูฟี่ลูฟี่พอได้ยินชื่อพูตันก็จำได้ว่านี่คือแบบแปลนที่แฟรงกี้เคยเผาไปก่อนหน้านี้แต่อาวุธโบราณแบบนั้นนะครับฉันไม่สนใจหรอกลูฟี่ตอบกลับโรบินไปแฟรงกี้ที่ได้ยินคำตอบของลูฟี่ก็พูดเสริมขึ้นมาว่าแล้วเชียวว่าลูฟี่จะต้องไม่เอาแต่แฟรงกี้ก็แปลกใจมากเหมือนกันว่าทำไมโอเด้งนะครับถึงอยากที่จะปลดปล่อยอาวุธโบราณนี้ ระหว่างที่ทั้งหมดกำลังพูดกันอยู่ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่าไงนะจะบอกว่าสตรีสูงวัยทรงเสน่ห์แล้วก็เป็นดั่งอาวุธอย่างนั้นน่ะเหรอ และเสียงนั้นนะครับก็มาจากนินจาสาวสวยท่านหนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่ใครก็คือชิโนบุที่ตอนนี้ตัวเธอกลับมาผอมสวยหุ่นดีเหมือนเดิมอีกครั้งพร้อมกับทามะที่ยืนอยู่ข้างๆพร้อมกับทำท่าใช้วิชานินจาอยู่เธอบอกกับทุกคนไปว่ามีอุบัติเหตุนิดหน่อยเลยทำให้ตัวซูบไปนิดอย่าตกใจนะ การเปลี่ยนแปลงของชิโนบุนี้ทำให้แฟรงกี้กับจำไม่ได้เลยทีเดียวส่วนซันจิก็ได้แต่ตื่นเต้นตกใจที่ณเวลานี้เขาได้เห็นนินจาสาวสวยทรงเสน่ห์ที่แท้จริงสักทีทามะได้บอกกับลูฟี่ไปว่าในตอนนี้ตัวเธอได้ขอเข้าฝากตัวเป็นศิษย์ของชิโนบุแล้วและเธอจะต้องใช้วิชานินจาให้ได้เลยในสักวันหนึ่งและถ้าเจอกันในรอบหน้าลูฟี่ช่วยรับเธอเป็นพวกพ้องด้วยนะลูฟี่ที่ได้ยินก็รู้สึกยินดีแล้วก็หัวเราะชอบใจที่วันหนึ่งทามะจะใช้วิชานินจาได้สมใจหวังสักทีส่วนนามิที่เห็นทามะใส่ชุดนินจาก็ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีในความน่ารักของเธอที่ต้องการที่จะฝึกวิชานินจาเพื่อที่จะขอเป็นพวกพ้องการพูดคุยของทั้งหมดนั้นมีคาริบูที่แอบฟังอยู่ซึ่งคาริบูเองก็รู้สึกตกใจกับสิ่งที่ได้ยินเพราะว่ามีแต่เรื่องที่น่าตกตะลึงทั้งนั้นทั้งพูตันและโพไซดอนนะครับที่เขาเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ คาริบูตัดสินใจว่าเขาจะต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนคนนั้นให้ได้ หลายวันต่อมาบรรยากาศของชาวเมืองวาโนะกลับสู่ชีวิตประจำวันอีกครั้งหนึ่งผู้คนนะครับต่างก็ใช้ชีวิตตามปกติโมโมโนสุเกะก็ทำหน้าที่ของโชกุนตรงนี้เราจะเห็นได้เลยว่าทางวาโนะกำลังมีแผนปรับปรุงบูรณะประเทศครั้งใหญ่จากรายงานนะครับที่โมโมโนสุเกะได้รับโมโมโนสุเกะในฐานะโชกุนตำแหน่งที่ใหญ่โตแต่ข้างในของตัวเขาเองก็ยังคงเป็นเพียงแค่เด็ก8ขวบลึกๆแล้วโมโมโนสุเกะก็คิดถึงชีวิตในสมัยตอนที่เป็นเด็กโมโมโนสุเกะก็เลยรีบไปหาโซโลนะครับเพื่อที่จะให้เขาสอนวิชาดาบให้แบบที่โซโลเคยสอนแต่ก็พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นเพราะว่าไม่มีใครอยู่ในห้องเลยโมโมโนสุเกะตกใจมากรีบวิ่งตามหาทุกคนโอนามิซันจิอุซปชอปเปอร์เอมอนโรบินแฟรงกี้โฮเนคิจิจินเบหรือแม้แต่ยามาโตะด้วยแต่ก็ไม่พบใครเลยโมโมโนสุเกะรีบวิ่งไปนะครับแล้วก็พบกับฮิโยริที่กำลังเล่นดนตรีอยู่โมโมโนสุเกะรีบถามฮิโยริไปว่าตอนนี้ทุกคนไปไหนกันหมดซึ่งฮิโยริก็ตอบกลับไปว่าทุกคนมาลาเธอตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วโมโมโนสุเกะที่ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกตกใจมากว่าทำไมมีเพียงแค่เขาคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องนี้ส่วนทางด้านคิเอมอนนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องเช่นกันภาพตัดกลับมาที่ท่าเรือโทคาเงะของแคว้นอุด้งมีเรือขนาดใหญ่จอดอยู่3ลำซึ่งก็คือเรือของลูฟี่คิดแล้วก็ลอนั่นเองโดยมีกัปตันของเรือทั้ง3กำลังทะเลาะกันอยู่ว่าทำไมต้องมาออกเรือวันเดียวกันด้วยลอบอกให้ลูฟี่ทำการเปลี่ยนวันออกเรือซะเพราะว่าต่อจากนี้พวกเขาจะต้องเป็นศัตรูกันแล้วลูฟี่ก็บอกกลับไปว่าตัวเขาตัดสินใจแล้วที่จะต้องเป็นวันนี้เท่านั้นคิดที่ได้ยินทั้งสองคนพูดเถียงกันก็พูดขึ้นมาว่าในเมื่อวันมาตรงกันแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้ก็ให้แยกกันไปคนละทิศละกันทั้งหมดตกลงกันที่จะเลือกทิศที่อยู่ในล็อกโพสโดยลูฟี่กับกัปตันคิดเลือกเข็มทิศตรงกลางนะครับซึ่งเป็นทิศที่นำไปสู่ทางตะวันออกส่วนลอเลือกเข็มทิศทางซ้ายก็คือทิศที่นำไปสู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ ลอที่เห็นทั้งสองคนเลือกเข็มทิศตรงกลางเหมือนกันก็พูดเยาะเย้ยทั้งสองคนไปว่า AR ก็แย่งตรงกลางไว้ก่อนแบบนี้เหมือนกับพวกเด็กๆเลยนะพวกนายเนี่ยทั้งสองคนนะครับเมื่อโดนพูดจี้ใจดำแบบนั้นก็รู้สึกตกใจแล้วก็เลยตัดสินกันด้วยการจับไม้สั้นไม้ยาวซึ่งคนที่แพ้ก็คือลูฟี่นั่นก็เลยทำให้นะครับคิดได้เข็มทิศตรงกลางไปซึ่งนำไปสู่ทิศตะวันออกส่วนลูฟี่ได้เข็มทิศทางขวาทางตะวันออกเฉียงใต้เสียงเอะอะของทั้งสองดังขึ้นจนอุซบที่กำลังขนของอยู่ถึงกับบอกให้ลูฟี่มาช่วยกันขนของได้แล้วเพราะว่าจะทิศไหนก็อันตรายเหมือนกันทั้งนั้นนั่นแหละลูฟี่ที่เจ็บใจเพราะว่าตัวเองที่เป็นถึงระดับจักรพรรดิดันจับไม้สั้นไม้ยาวแพ้คิดนะครับก็เยาะเย้ยคิดกลับไปแต่ว่าถึงแม้นะครับลูฟี่จะกวนโอยคิดมากเท่าไหร่ก็ไม่ทำให้ตัวคิดรู้สึกหงุดหงิดเท่ากับจักรพรรดิอีกคนนั่นก็คือบากี้นั่นเองคิดหยิบโปสเตอร์ใบหนึ่งขึ้นมาโดยมีข้อความเขียนว่า Crossguild ที่อยู่ด้านล่างนะครับส่วนรูปที่ประกอบก็จะเป็นรูปของบากี้ที่อยู่ด้านบนขนาบข้างซ้ายขวาด้วยคอกโคไดแล้วก็จุลคีนมิฮอคนะครับลักษณะของโปสเตอร์แบบนี้ดูราวกับว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกน้องของบากี้จนลูฟี่นะครับถึงกับทักไปเลยโซโลที่กำลังขนของอยู่ไกลๆได้ยินก็พูดขึ้นมาว่าอย่างตาเหี่ยวเนี่ยนะไม่มีทางหรอกลอก็พูดขึ้นมาว่าถ้าบากี้จะได้ขึ้นเป็น1ใน4จักรพรรดิก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าได้2คนนี้มาเป็นพรรคพวกลูฟี่เองนะครับก็ยังสงสัยด้วยเพราะว่าบากี้คือหนึ่งในคนที่งี่เง่าแบบสุดๆเท่าที่ลูฟี่เคยรู้จักมา คิดเล่าต่อว่าองค์กรของบากี้เริ่มทำการตั้งค่าหัวพวกทหารเรือและออกล่าทหารเรือขึ้นโลกข้างนอกตอนนี้นะครับกำลังน่าสนุกเลยระหว่างที่พวกเขาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในประเทศปิดอย่างวาโนะแบบนี้หลังจากออกจากวาโนะพวกเราทุกคนจะต้องมาต่อสู้กันพวกนายก็เตรียมพร้อมกันให้ดีๆล่ะกัปตันคิดพูด และก่อนที่ทั้งหมดจะจากกันลอก็ได้ให้สำเนาของโรดโพเนกีฟกับคิดไปเพราะว่ากัปตันคิดก็เป็นหนึ่งในคนที่สมควรจะมีสิ่งนี้เช่นกันคิลเลอร์ที่เห็นก็พูดขึ้นมาว่าไคโดมีสิ่งนี้จริงๆด้วยสินะส่วนคิดนะครับก็ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เขารู้เพียงแค่ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่คิลเลอร์พยายามที่จะไปขโมยมาก่อนหน้านี้จากขุนพลของบิ๊กมัมซึ่งคิลเลอร์ก็ได้ตอบคิดกลับไปว่าพวกเราต้องเริ่มเอาจริงเอาจังกับสิ่งนี้แล้วนะถ้าเราอยากที่จะร่วมศึกชิงวันพีชกันนะคิดก็เลยพูดตอบกลับไปว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมาตามหาชายที่มีรอยแผลไฟไหม้สินะแต่ตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสของคนคนนี้เลยลูฟี่ที่เห็นทั้งสองคุยกันเรื่องราวดูลึกลับน่าสงสัยนะครับก็เกิดอยากรู้ขึ้นมาว่าชายที่มีแผลไฟไหม้คนนี้คือใครแต่ถามกัปตันคิดไปนะครับคิดก็ไม่ตอบคิดก็เลยเยาะเย้ยลูฟี่กลับไปว่าตอนนี้พวกเขานำลูฟี่อยู่ก้าวหนึ่งแล้วส่วนโรบินกับลอที่ฟังเรื่องราวอยู่ก็เหมือนกับว่าทั้งสองคนกำลังนึกถึงใครบางคนแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ปราสาทโชกุนที่นครบุปผาโมโมโนสุเกะยังคงตะโกนเรียกยามาโตะอยู่เสียงยามาโตะนะครับก็ตอบกลับมาจากด้านบนว่าเธออยู่ที่นี่ตอนนี้ยามาโตะกำลังนั่งอยู่บนหลังคาของปราสาทพร้อมๆกับที่ตัวเธอก็พูดขึ้นมาว่าเอาล่ะ ไปหาพวกลูฟี่เลยดีกว่าฉันตัดสินใจได้แล้วว่าจะใช้ชีวิตแบบโคสึกิโอเด้ง แล้วเรื่องราวของตอนที่ 1056 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เนื้อหาในตอนนี้ก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับ นั่นก็คือชายที่มีบาดแผลไฟไหม้ที่ว่านี้ คือใครกันแน่หลายคนก็น่าจะตั้งข้อสงสัยไปที่อาโอคิยิเพราะว่าดูน่าจะเข้าเขามากที่สุดนะครับ แล้วก็ยังมีภาพของโรบินกับลอที่เหมือนกับนึกถึงใครบางคนด้วย แล้วศึกชิงวันพีชในความหมายนี่น่าจะหมายถึงการที่พยายามที่จะชิงโรดโพเนกีมาให้ครบ4และก็เป็นไปได้นะครับว่าอันสุดท้ายอาจจะอยู่ที่อาโอคิยิและการตัดสินใจเลือกเส้นทางของกัปตันคิดลูฟี่นะครับที่มีลักษณะเหมือนกันแสดงให้เห็นเลยว่าทั้งสองคนนี้เป็นได้ทั้งเพื่อนแล้วก็คู่แข่งที่น่าจะสนิทกันมากๆในภายภาคหน้าเลย ส่วนทางด้านชิโนบุที่กลับมาสวยเช้งอีกครั้งหนึ่งก็เรียกว่านะครับสมใจกับซันจิสักที แล้วผมว่าน่าจะมีมุกตามมาด้วยว่าไลโซนะครับอาจจะเป็นคนที่กลับมานะครับเป็นคนที่หล่อแต่ผมนะครับคิดว่าไลโซเนี่ยน่าจะกลับมามีร่างกายเหมือนเดิมนะครับไม่ได้กลับมาผอมแบบชิโนบุแน่ๆเลย แล้วพวกเราก็คงได้แต่เฝ้ารอต่อไปว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่อยู่ฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ